อืมนั่นแหละนั่นแหละจังไดก็อดเอาน้องละเดี๋ยวใกล้สิได้ขึ้นนอนเฮือนใหม่แล้วเนาะอ่าใกล้สิได้ขึ้นมานอนเฮือนจบเฮือนงามแล้วก็แบบเป็นจังได๋เซยเอ้ยถูกใจเลยแม่นบ่ถูกใจเลยเด้อเนาะ
โดย
อืมนั่นแหละ
จนบ่มีความหยังสิเว้านำบ่ดีใจแล้ว
กันเนาะ
เนาะ
ก็
ดีใจเนาะ
ตื้นตันแรงโดย
งานอ่ากับสร้างแก้วทีมงานสร้างแก้วเพิ่น
อ๋อ ทีมงานสังเกตแม่นบ่
แม่นโอ้ยว่าจังพอจังค่ายกัน
โอ้เอาซะเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเด้อกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะมาพบมาพบกับบ่จิตและกับบ่ตาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดนเอ้าน้องพ่อพี่น้องโอ
โอ้ย้
ยเนาะ
อู้อยู่หักทำท่าแบบนี้เนาะบ่ตานี่เนาะ
เออกราบสบายดีเด้
โดยโดย
อน้องพ่อพี่น้องลุงป้าอาเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
โดยอ้าวมื้อนี้ก็มาสามคนเนาะพ่อพี่น้องเนาะเฮ้ยบ่คำเพิ่นเด้
โดยเอ้าบอกครับมารถบัดนี้บ่สบายดีแล้วปกก่อน
แม่ แม่นพบก่อนเนาะ
เออให้เนาะมันจังเห็น
อืม
สบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
นำกัน โดย
นั่นแหละมาเฮือนของเอ้ยบรรดาเพิ่นพี่น้องหลังจากว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าเพิ่นได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้เนาะ
แม่นเนาะ อืม
แม่
อ่าทางบ่ตานี่เจ้านับมือได้บ่บ่ตาหรือว่านับเดือนได้
อ่าจังใดเฮือนเฮือน
บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นเนี่ยนะ
บ่ได้พามาหาเอื้อยเพิ่นเลยเนาะ
โอ้ตั้งแต่พุ่นแหละครับรถบ่ตาล่มผู้ล่มพระพุ่นเลยเนาะพี่น้อง
ฮอดพุ่นบ่
อ้าวช่วงนั้นนะเด้แกเข้าในล็อตสุดท้ายเด้นี่นี่เนาะมานี่พากันหามกับบ่แสนจืออยู่
อ่า <laughs> อืม ถือว่าโดนเติบเนาะ
แม่
พอบัดนี้ก็สิมาเบิ่งพี่น้องบ่จิตมาตั้งแต่ตอนเพิ่น
เออ
เพิ่นอยู่เช้าเนาะ
ย่อเสา นั่นแหละ
โอ้มาอยู่บ่หั่นเด้บ่
แม่มาอยู่
มามาอยู่
จิตยังมีเปอร์เซ็นต์เนาะมา
แม่นเอาบัดนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะอ่า เดี๋ยวว่ามันสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าต่างมาอัปเดตเพิ่นเลย
ไปซะเนาะ อ่า
ไปซะเนาะบ่ตาเนาะโอเคโอเคพี่น้องอืมพ่อพี่น้อง
โดยโดยโดยสบายดี
เดี๋ยวทางบ่จิตเองก็สิขึ้นไปอ่าหาทางอ่าน้องๆเพิ่นแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องอ่าซื้อขนมเด้หามาฝากมาต้อนมานี่เนาะเอาบ่ตาฮะ
มาเอาขนมไม่น้องแน่
เอา หมูตาก็ซื้อมาบ่อืมฮะ
โอ้
ไปซะเนาะพ่อพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็ทางบ่จิตกับบ่ตาเนาะหาซื้อขนมเนาะหามาต้อนน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันได้แหละเนาะอ่าบัดนี้ก็สิพากันไปกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สิพากันอ่าออกไปเวียกต่อนะพี่น้องเอ้ยไป
เอาขึ้นมา
ตัวเอาบ่ตาเอา
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาปลดเกิบก่อนเนาะแป๊บนึง
ไปว่าจิตขึ้นมาก่อนเนาะโอ
อ่ะ เดี๋ยว้ทางบ่จิตปลดเกิบก่อนเนาะพ่อพี่น้องแป๊บนึงเด้อไป
เฮือนใหญ่เฮือนงามก็มีบาดนี้บัดนี้เดินนี่ก็เพิ่นซื้อให้บ่บาดนี้
โดยคือชื่อ
โดยโดยเอาเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
ก็ เนาะสบายดี
สบายดีสบายดีอืม
ซื้อทั้งเดินเนาะเฮ็ดทั้งเฮือนพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นค่าอ้อมละครัวนี่เนาะเอ้ย
โดยแม่นแล้วบ่ที่เขาเอามา
โอ้ทั้งหมดทั้งมวลนี่แพงบ่เท่าใด
สองหมื่น
สองหมื่น
โดย
โอ้โหซื้ออีหลี
พอซื้อได้บ่ได้ เนาะ
เพิ่นก็ขายลูกให้หลานนะบ่าวโดยแม่นแหละ
พี่น้องบ่
อืม
อืม
ก็อ้ายของแม่
นี่แหละเพิ่นจังว่าต่างปันให้อยู่เนาะ
โดยแม่นแหละกันขายปืนเพิ่นว่าขายแพงเนาะ
อืมแม่นนั่นแหละเนาะ
เป็นตอนหนึ่งสองสามหมื่นเพิ่นแหละเพิ่นว่า
อืม เพราะว่าอันนี้บัดถ้าว่าบ่มีที่ชนที่เช่าอีหลีก็ยังให้อยู่คือเก่าหั้นนะอ่าเนาะ
โดย แม่นแหละ คำว่าบ่มีที่ชนที่เช่าเพิ่นก็ยังอันเพิ่นก็ยังให้อยู่ลูกหลานนั่นนะ
แม่น
อืม
แต่ว่าอันนี้นี่อหลีเนาะงามคักอยู่
เพิ่นเอาให้ตัง
ทั้งเสาหลักหัวพร้อมเนาะ
อืมเหมาะแล้วบัดนี้
โดย
ตู้เย็นไหม้พร้อมแม่นบ่
แม่นตู้เย็นใหม่พร้อมนี่นะ
โดย
โอ้
จังว่าของบ่บูดบ่เสียแล้วบัดนี้
คุณ
โดย
อ่าจังได๋ล่ะบ่ได้ไปต่อยไข่มดแดงบ่บ่จิตซื้อไข่มดแดงมาเต็มถุงเนาะแต่สะออน
ซื้อเมื่อกินก่อนว่ะอืม
ก็เป็นจังได๋สะบัดอาการของเอื้อยนั่น
โอ้ยคือเก่านะว่ามื้อนี้หนักกว่าเก่า
อ่า
แต่ข้ากินทั้งไม้ทั้งยาปลามันแล้วก็ทั้งไม้เบิดแล้วก็มันก็เป็นเป็นวินเป็นเวียนคือเก่า
เป็น
อ๋อ
เอ้าทางไม้เบิดแล้วยังเป็นคือเก่าอีกแม่นบ่
กินหักไม้เบิดเนาะ ก็
โดย
อ่าอย่าว่าซั่นว่าซี่เนาะบัด
บ่ถูกแหละ
สบายดีเด้อ
โดยโดยอ่าสบายดีบ่ครับโดยสบายดี
โดยๆเอาบ่คำสบายดีสบายดี
บัดอ่าหักไม้ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเคยฝากมาเพิ่นยังฝากมาอยู่บ่
บ่
โอ
แบบว่ามันบ่ถูกแล้วเพิ่นก็ย้านนะบ่า
้ โอ้บัดเอื้อยกินหักไม้แต่ได้ชักเว้ย
ก็บ่ได้กิน
โอ
กินแต่อัน
้
แต่กี้น่ะเอื้อยกินยาแคลเซียม กับยาอั่นเกาวิตามินนั่นแหละนะบ่าวบัดซุมื้อนี้มันเบิดแล้วก็ไปกินหยังอีกอะ
อืมๆ
อ่าแต่แคลยาแคลเซียมกับวิตามินนี่ถูกแม่นบ่
ยา ก็จักสิให้ว่าจั่งใดดีแหละเอื้อยก็บ่จักคำสิ
อืม
อันน่าน่าจะพอกินแล้วดีขึ้นบ่ซะ
เว้า ก็มันก็อันแบบ
บ่
ยาอันเกาวิตามินรวมนี่ก็แปลว่ากินแล้วแหละแบบนอนหลับ
อ
บังคับให้
ืม
อืม
นอนน่ะนะว่าแม่นนะ
โอ้ยเนาะ เอาเด้ซะนอนนอนก็นอนผันเลขให้เด้เนาะนางเนาะ
บังคับให้นอนเด้
เออ
โดย
เอ้ยเนาะ
ดีใจนำเด้อเอ้ยเด้อเนาะ
เป็นจั่งใดซะเรื่องเรือนเด้แบบว่าเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดแล้ว
เพิ่นมุงสังกะสีปานนี้นะมุงสังกะสีแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่า
อืม ก็ ก็บ่จิตพอรู้แล้วบ่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทางใดอันนี้นะทาง
ทางทางเอื้อยบุญแม่นบ่
ทางสาวบุญพร้อมแล้วก็ทางอันบาบาบุญ
อื
อื
โดยทาง
ม
มบ่าวจันทร์บ่าวบุญ
อาจารย์บาบุญเนาะ
อ่าสามคน
โดย
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
บาเตียงพร้อม
บ่เตียงพร้อม
โดย
ตัวหลายๆท่านเนาะหลายๆท่านหลายๆคน
สมทบกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย
สมทบกัน
และ
แต่ว่าก็ถือว่าโอเคเด้เนาะเฮือนสิบห้าต้นว่าจะว่า
โดย
โอ
เพิ่นสิบ้ห้าต้น
เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แบบ ครัวพร้อม
เอ่อ
เพิ่นเฮ็ดครัวให้เลยนะบ่าว
อืม
แต่ขี้ดินก็เข้าได้ขี้ดิน
ดินเข้าเรียบร้อยดินนะ
อืม
อ่าแบบงบในการก่อสร้างนี่มีพอเรียบร้อยโอ
ทางบาบุญ
้เนาะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยครับๆอ่าดีใจนำเนาะสิบ่ได้อยู่อ่าเตียงน้อยหลังหัวนี่แหละบัดนี้แต่แต่ตัวนี้นี่สิม้างบ่สมมุติว่าแล้วนี่
งบ อืม โดย แล้วแล้วแล้วเพิ่นว่าให้ม้างเฒ่าเพิ่นว่า
อื ม
อืม
เอาเรือนกระทบกันกับเถียงมันบ่ดีนะบ่าว
อื
โดย
ม
กับหนึ่งมันก็ต้องม้างแหละที่จังโล่ง
โดย
เออไว้เฮ็ดอย่างอื่นเพราะว่านี่บัดห้องน้ำนี่ก็ใกล้ๆนี่ก็มันนี่
แม่นนั่นแหละ
โอ้โธ่
อ่าเพิ่นว่ามันบ่ดีก็อ่าเฮ็ดตามเพิ่นคือว่าหั้นแหละ
อ่าเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าหนึ่งมาเราก็อาศัยเรือนเราหั้นเด้เนาะ
โด
อ่าคันว่าเรื่องไม้อันอันนี้เนาะเฮาอยากเฮ็ดอ่านั่นก็จั่งเฮ็ดเนาะบ่ครับ
เก็บไว้เนาะ
ครับพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
เออว่า
แหน่ก็ดีใจนำเนาะเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
โดย
ที่ว่าได้มาหาเนาะบ่ได้เข้ามาโดนแล้วเนาะ
โดย
โอ้ยบ่ต้าคิดว่าฮอดอยู่จักสามเดือนแฮ่บ่กลัวนั่นตั้งแต่
อืม อืม
โดย
ข้าวอ่าเอาหอกไม้เนาะเอาหอกไม้มาให้
โดย
โอ้
แต๊ดบักใหญ่หนึ่งตัวน่ะเออกับ
ตั้งแต่เดือน <laughs>
รถล้มตะเพ้อแม่นบ่
เอ้ยกับข้าวพร้อมเนาะตอนนั้น
<laughs>
หักไม้แน่ข้าวแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าว่า
เอื้อยก็คิดฮอดจุดเขาน้ำบ่าวอยู่ว่าโทรหาก็ย้านแบบ
อ
<laughs>
น้ำบ่าวบ่ว่างนะ
า
อ่าก็
<coughs>
ย้านน้ำบ่าวมีเวียกมีงาน
บ่เป็นหยังเนาะโทรดิน
บ่ได้เนาะ
หลายโดย
โทรหยังได้เนาะก็บ่ได้ติบ่ได้ว่าดอกมีแต่ว่าหากมีเวลาหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้
โดย
อืม
มาก็มาได้ทุกเมื่อหั้นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่น
โดย
อืม
บ่มีผู้ชดช่วยเข้ามาก็ได้กายมาทางนี้เนาะก็แวะเวียนเข้ามาอัปเดตคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย
แวะได้อยู่แวะได้อยู่พี่น้องเอ้ย
อ่าอย่างเช่นมื้อนี้เนาะก็มาหาเอื้อยเอื้อยติ๊ก
ไปปิกเนาะ
เอื้อยติ๊กเนาะอืมแล้วก็เอ้าว่าบ้านเดียวกัน
เลย แวะก่อนหน้าติ
โดย
แม่น
อืม
อ่าคือเอื้อยติ๊กนี่เพิ่นเป็นคนบ้านปะหนามบ่
เป็นคนบ้านปะนาม
อ๋อแต่ว่าบ้านนาโพนะอ่า
บ้าน
เขาเว้ากันบ่
แต่ เพราะว่ามันขึ้นเขตนาโพเนาะแต่ว่ามันเป็นบ้านปะหนามเนาะ
เอ
โดย
อื
อ
มบ่ที่แล้วบ่ได้เข้ามาเรื่อยเนาะ
<sighs>
<laughs> ว่า
หลงๆลืมๆเนาะพ่อพี่น้อง
ติ๊กอันผู้เพิ่นอยู่นาโคกบ่นะบ่าว
ไอ้ปิ๊กเด้ไอ้
แม่
แม่น
ปิ๊กเพิ่นนั่นเด้
โดยโดยติ๊ก
อ่า
อ๋อเอื้อยติ๊ก
ผักติ๊กโดย
ๆอยู่นอกพู้นเด้พู้
ฮะ
โดยแม่นแหละเพิ่น
เพิ่นต่อยไข่มดแดงว่าซั่น
อยู่บ้านปะนามนี่
อืม
ปะนามใหญ่ทางอันกายมาแล้วบ้าน
บ่อยากลงเรียนนำอันน้องบ่นี่ฮะ
อืม
เห็นเพิ่นย่างงอมๆไปประมาณกับหมู่เพิ่นโอ้ยไปโรงเรียนเพิ่นว่าเนาะอ่าว่า
อืม ไปโรงเรียนบ่พุ่นนั่นน่ะ
โดย
โอ
โรง้เรียน
คือทางน้องนี่คือสิบ่ได้ลงแล้วเนาะแม่นนี่
อืมพู้นแหละจนกลัวแม่สิดีสิไข้พู้นแหละจะแม่ดีแม่ไข้แล้วบัดมันแก่โตแล้วก็คือขี้คร้านเลยเนาะอ่า
มีแต่ว่าช่วยเฮ็ดเวียกเฮ็ดเรือนนี่แหละเนาะเวียกเรือนชานนี่แหละ
แต่ว่าแต่ว่าอ่าการทำการเรียนนี่ก็สำคัญอยู่นะพออ่านได้เขียนออก
แม่น
น้องน้องเองก็พออ่านได้อยู่บ่โอ้โอเคแล้วเนาะ
เขียนก็ได้อยู่เนาะอืมนั่นแหละ
พอหมู่ตัวดีดีดีเนาะบัดปีหน้าอีกหน่อยผู้นั้นอีกแล้วน่ะอ่าผู้น้อยหั่นเนาะอยากอยากไปอีกผู้หั่นอืมอยากลงอยู่บ่โรงเรียนฮะ
แต่ <laughs>
<laughs> อยากลง
อยากลง
ลงอยู่เนาะ
เอ อเนาะ
อืม
ลงอยู่เพิ่นว่า
โดย
แต่ว่าหลักๆเลยก็คือทางน้องเพิ่นนี่แหละเนาะที่ช่วยเฮ็ดเวียกเลยแม่นบ่เอ่ย
โดยแม่นละบ่าวบ่
อืม
เออ
ได้ไปไสเลยแหละ
อืม
แม่
ไปลิ้นไปหัวก็ไปไปแหละอยู่แต่เรือน
อืม
อ้าวเนาะเว้าแล้วก็เป็นก็ขออนุญาตเนาะเป็นมือเป็นเท้าเนาะให้แม่
อืม
โดยแม่นละบ่าวเป็นเป็นหยังเป็นหมดทุกอย่าง
เพิ่น อืม แม่นเพราะว่าแม่ว่าโอ้อยากนี่เด้อยากให้ไปนั่นเด้ไปนี่เด้เนาะไป
โดย
อ่าคบไปงั้นไปซุ่มไปแซวเนาะไปเวียกบ้านการเฮือนก็แม่นเพิ่นนี่แหละไป
โดย มีแต่
แม่น
แทน
เพิ่นไปแจกเวียนเทียนข้าวหรือว่าไปอัน
อืม
แก้วดองมาฮอดก็ไปเพิ่นแหละนะบ่าวมีแต่
แม่นแม่นสองชั้นเนาะ
มีแต่น้องผู้นี้แหละไปนะ
เออ นี่แหละจังมีบทเรียนแต่น้อยไปเลยโลดโอ้เก่งคนแบบนี้ล่ะใหญ่มาไปแล้วเก่งเนาะ
อืม
โดย
อืมเนาะ
อ่า
กล้าปากกล้าเว้าแต่น้อยแบบนี้เนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
โดย
แต่ผู้นั้นเก่งกินผู้นั้น
อืมกินตลอดติแต่ว่า
<laughs> เออ
เรื่องการกินของเอื้อยนี่เป็นจั่งใดซะยังคลำคือเก่าอยู่บ่
คลำคลำคือเก่านะบ่าว
อื
อืม
มอือ
คำกินก็ผิดโลดน่ะติ
กับเอื้อยบ่เคยลองจัง
อืมฮะ
ตั้งแต่คลำมาแล้ว
คือว่า
ทางที่ดีก็จำคลำได้ก็คลำ
เพิ่นหาก็บ่ผิดเนาะ
โดย
ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจังอ่านี่บัดกินมาพิษมาบัดน้อยบัดโอ้ยเนาะเออเพราะว่าบ่ได้คิดหยังดอกคิดง้อนะลูกก็
อืม
โดย
น้อยๆน้องเพิ่นนี่จังจะสิเฮ็ดแนวใดก็มื้อนี้
โดย
ว่า
คือทางน้องได้สาเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ฮะ
ยำปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องบ่เตียงทองบ่แน่น
อ่ามาไกลเนาะบ่เตียงไปทั่วที่ทั่วแดนอันนี้บ่เตียง
ไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะอยู่ป่าอยู่ดอนก็เห็นมาได้
เพิ่นสิ แม่นอยู่ป่าอยู่ดอนก็เห็นเนาะโอ้ยเพิ่นสิลงทางเมื่อแล้วบ่เตียงว่า
<laughs> อืม
<laughs> เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาต้าสิพาลงไปเบิ่งเฮือนใหม่เพิ่นก็เด้อบ่จิตเด้อ
บ่เอาซะเนาะ
โดยโดยอาจจะท่านน้องก็สิลงไปเบิ่งก็เด้อเด้อ
ขอบคุณขอบคุณนะบ่าวหลายๆเด้อนะบ่าวเด้อที่นะบ่าวแวะเวียนเข้ามาหาเอื้อยกะ
โดย
ขอให้นะบ่าวอยู่ดีมีแฮงเบิดทั้งสามคนนี่แหละขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ก็ได้ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อนะบ่าวเด้อ ให้เป็นหุ่มโพมใส่เอื้อยน้องเต้าต่อไปเด้อนะบ่าวเด้อสา
สาธุเนาะ
สา ธุเนาะอ่ะมาซั่นบ่ต้าลง
โดย
ไป
ไปก่อนอ่าขอไม้ก่อนเนาะ
โอเคแล้วซะเนาะ
ว่าเพราะว่าได้ยินเสียงสร้างเพิ่นเฮ็ดหยังตอดๆแตดๆ
เนาะ
อืมอืม
อยู่เนาะ
โดย
ต้องลงไปโป้งป้างอ่าสร้างเพิ่น
ไปซะ อันนี้ก็ สิคือกันนั่นแหละเอ้ยเนาะ
ก่อน โอ
เนาะ
โดย
้ว่า
อ่า เพราะว่ามื้อนี้ก็ดีใจได้ละอ่าได้เข้ามาเยี่ยมยามถามไถ่เนาะ
โดย
แล้วก็สิมาเบิ่งเฮือนเบิ่งชานมาอัปเดตเบิ่งนั่นแหละเนาะ
แม่
โดย
เพราะว่าเราบ่ได้มาโดนแล้วก็อยากเอ่อเบิ่งว่าตอนนี้อ่าก้าวหน้าไปฮอดไสแล้วว่าซั่น
โดย
ก็ดีใจบ่น้องดีใจอยู่บ่ ดีใจหลายเนาะอืมจะได้พาแม่กับอ่าน้องหนุ่ม อ่าพากันนอนอยู่อืมตะกี้ไผนอนอยู่ห้องน้ำบ่
เพื่อนเนาะ
นะ
เออยังนอนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้นอนเลยนะบ่าวแต่ข้าว
อืม
ห้องน้ำสองห้องบ่
โดย
ห้องอาบเด้เนาะ
มีห้อง
ห้อง
อ่า
อาบมันกว้างมือนี่ใส่เก็บข้าว
อืม เดี๋ยวนี้เฮ็ดเก็บข้าวบ่เดี๋ยวนี้
โดยเอาข้าวเข้าไว้หัน
เออแต่ว่าน้องขึ้นมานอนเทิงนี่แม่นบ่
โดย
อืม
ตั้งแต่พอไปแล้วก็น้องขึ้นมานอนเทิงนี้
อื ม นั่นแหละนั่นแหละจังไดก็อดเอาน้องละเดี๋ยวใกล้สิได้ขึ้นนอนเฮือนใหม่แล้วเนาะ อ่าใกล้สิได้ขึ้นมานอนเฮือนจบเฮือนงามแล้ว ก็แบบเป็นจังได๋ซะเอ้ยถูกใจเลยแม่นบ่ ถูกใจเลยแหละเนาะ
โดย
อืม นั่นแหละ
จนบ่มีความหยังสิเว้านะบ่าวดีใจแล้ว
กันเนาะ
เนาะ
ก็
ดีใจเนาะ
ตื้นตันแฮงโดย
เฮ็ดจักเฮ็ด
ก็
หยังมาเนาะเพื่อเราสิได้ส่ำนี้เนาะ
แม่น
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
หาเองก็ยังบ่ได้นะเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ขาดข้าวขาดน้ำคือตอนน้าบ่าวเห็นเอื้อยใหม่แหละ
ได้อยู่แต่ว่าก็อ่า
ขาดหลายอันหลายแนวเอื้อยก็ได้ซุมื้อนี้ก็เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาก็
อดอดแนวอยู่แนวกินเนาะอื
ยังนำเพิ่น โดย
ม นั่นแหละนั่นแหละสิ
ก็ถือว่าได้อีหลีเลยนะบ่าว แต่เก่านะเอื้อยจนว่าบ่มีข้าวน้ำสิกินบ่มีกัน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังพอได้กินอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
กินข้าวโดยนี่ก็เพิ่นก็เอามาให้สองช้อน
โอ้ยังอยู่เด้เสียเนาะยังหลายอยู่เนาะใครอยู่ดอกซะน้องดาจังใหญ่ไวๆเนาะกินหลายๆเด้อเนาะเออ กินหลายๆจังใหญ่ไวๆไปซะเนาะบ่คำ
โดย
ก็เดี๋ยวสิพากันลงไปทางตารางก่อนเด้อเด้อเนาะ
โดยโดย
โอเคเอาเอ้ยสบายดีสบายดีเนาะ
ดีนะว่าคำสอน
โดย
อยู่ดีมีแฮงนะบ่าวก็ได้
โดย
สุขภาพเข้มแข็งเด้อนะบ่าวเด้อขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ก็ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อนะบ่าวเด้อสา
โดยสาธุอ่าสบายดีสบายดีเนาะโดยไปปะครับไปเบิ่งเฮือนงามกันเด้อเด้อเนาะอือเอาเนาะพ่อพี่น้องก็คือสีประมาณนี้แหละเดี๋ยวสิได้พาเพิ่น
หัวอ้อมเบิดเลยเนาะ
หัวเนาะ
อืม กำกำลังขังรักเลยพี่น้องเอ้ย
เดินพร้อมเนาะเดินก็ได้กว้างพี่น้องแคมทางอีกประชันเนาะแล้วก็มีโต๊ะงามๆอีกเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืมโต๊ะงามๆพร้อมพี่น้องเอ้ย
ไก่น้อยไว้
โอ้ยเนาะปูนนี่ก็ยังหลายชอบไปดีนี่เนาะ
โดย
อืม
เพิ่นสั่งเขาไว้อีกนะบ่าว
โดย สั่งมาเพิ่มอีกเนาะ อืม เดี๋ยวพี่น้อง ขี่รถจักรมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่า มาสามคนเนาะ บ่เบียดเพิ่นขอทานเพิ่นก็ได้ อ่ะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเด้อ ไปเนาะ เออนี่ก็สิเป็นกองหินทรายก่อนก้อนหินเพิ่นเนาะ ยังหลายดีพี่น้องเอ้ย เออ ก่อนก่อน ก้อนแห่นี่แพงนะพี่น้องแต่ว่าทรายนี่ อ่าบ่แพงปานใดเนาะ อืมเฮือนหลังบักใหญ่เนาะบ่ตะ
แม่น่าจะว่ากันเพราะจังว่าคล้ายๆกัน
คล้ายกับไผ
อ่าทีมงานอ่ากับสร้างแก้วทีมงานสร้างแก้วเพิ่น
อ๋อ ทีมงานสังเกตแม่นบ่
แม่โอ้ยว่าจังพอจังคล้ายกัน
โอ้เอาซั่นเนาะ เบิ่งก่อนฮะ โอ้ยเฮือนหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ยคือใหญ่แท้ใหญ่ว่าแท้นี่เนาะ ดีใจนำเพิ่นเด้พี่น้อง ดีใจนำเพิ่นตอนนี้ก็ ขุดอยู่เนาะ ขุดสะลักหัวพี่น้อง โอ้เนาะ ทั้งได้เฮือนทั้งได้หัวเนาะ ก็เบิดเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะดีมุกดีใจนำเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องที่ว่าช่วยเนาะ นี่เด้ งามงาม โอ้ สังกะสีเพิ่นพี่น้อง พุ่น ปาด ยาวขนาดเลยนี่เนาะ เป็นที่ช่วงนี้เนาะอืม โอ้ มื้อนี้สร้างเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้ ก่อผาบ่ โอ้ โดยโดย
ว่านี่มึง ผู้หนึ่งก็ก่อ นะ
เฮ็ดจักคนใช่พ่อ
ก็แปดคนพุ่นนะอันนั้นก็
แปดคนบ่
อืมประจำแท้อัน หก
หกคนดิ
วันนี้เพิ่นเอาคนงานมาเพิ่มเติมอีก
อื
เพิ่นรายวันให้
ม
พอประจำแท่นั้นหก
โดยโดย
ลงพุ่น สี่เลย
อืม
ลงดงทุ่ง มาเฮ็ดอยู่นี่สองเพราะว่า
อืม
มันเขาว่าอยู่ใต้พุ่นเขาลงพุ่นเลย
อืมแต่ว่าตอนนี้คือพากันก่อก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
เออก็ก้อนมัน
ก่อก่อนพี่น้องเอ้ยป้า
มันเฮา ถ้าแม่นมาครบทีมงานก็จะได้มุงให้มันแล้ว
โอ้
ยังแต่นั่นอันนี้
<laughs> โอ้ถือว่ากว้างเนาะป้าพี่น้องไป อ่าเลาะเบิ่งก่อนเนาะบ่ครับ
หกแปดก็เลย
อืมโทรศัพท์ฮ้อนถ่ายบ่ได้
แม่น
เจ้าก็ถอดออกแหน่บ่ถอดออกบ่นี่นะ
ฮะ
อันน่ะเสื้อโทรศัพท์นี่แหละเคสโทรศัพท์มันแหละ ถอดออกแหน่มันฮ้อนได้เนาะ ฮ้อนโทรศัพท์ถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง ป้าตะกว้างคักปัญญังบัดนี้ก็ได้เนาะ
ห้องเรือนครัวเพิ่นบ่นี่เนาะ
ทางบ่อนเฮือนครัวแน่พี่น้องเอ้ย ป้าตะบัดห้องน้ำบัดอยู่ข้างนอกพี่น้องมันโดดแฮงกว้างเข้าไปอีกบัดนี้เนาะ อืมสูงอีกเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ป้าตะ เข้าท่าเข้าท่า ได้ไหมครับ
คักเนาะ
อืม
เรือนครัวตอนนี้มันห้องน้ำ
เนาะ คักๆเนาะเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก็เอ้าเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง โอ้ยเนาะเอาเอาดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็คือ อ่าสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะเนาะเนาะ ก็เดี๋ยวสิพากันเมื่อเด้อโอเคเด้อพ่อเด้อเอาอยู่ดีมีแฮงสบายดีสบายดีเนาะโดยโดย
มาหาซื้อมาเยี่ยมมายาม
โดยโดย
แน่มาจอบพุ่นแน่
เอา <laughs> เสียงก็แปลกๆแน่เนาะพ่อพี่น้องจังไดก็กราบขอโทษขออภัยนำได้หลายเนาะ เอาจังไดก็มีแต่ว่า เอาขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เด้อเนาะที่ว่าได้สดช่วยอ่าทางเงินของเอื้อยบรรตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าจนได้จนฮอดมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ ดังใจปรารถนาเด้อเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดคำก็ขอให้ได้คำเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ